สวัสดีค่ะ ค่ะ มื้อนี้เพ็ญกะสิพามาดูหนอน เป็นหนอนใบตองค่ะ เป็นหนอนใบตองกล้วยค่ะ หรือว่าภาคอีสานของเฮาก็จะเรียกว่าคูลูค่ะ รสชาติก็จะออกมันๆ นะคะ บางภาคเพิ่นก็เรียกว่ารถด่วนใบตอง หรือว่าหนอนใบตองค่ะ รสชาติก็จะออกมันๆ อร่อยค่ะ แซ่บคือกันเด้อจ้า ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเพ็ญสิพาไปเบิ่งนำกันเด้อค่ะ ค่ะ ตัวของเขาก็จะออกสีเหลืองๆ ค่ะ เหลืองๆ ใสๆ ค่ะ แล้วก็จะมีฝุ่นเป็นฝุ่นขาวๆ จับตามตัวแบบนี้ค่ะ เป็นบ่ตัวนี้ โอ้ ตัวนี้ก็เป็นอยู่ เอาไปขั่วมันๆ เด้อค่ะ นี่มันเป็นคูลูที่อยู่กับใบตองกล้วยเนาะค่ะ ตัวนี้เป็นบ่
เป็น
ตัวนี้เป็นแล้วนี่ ตัวนี้ก็ได้ค่ะ
นั่นแหละ
เอาไปขั่วกินแซ่บๆ ค่ะ รสชาติจะมันๆ หอมๆ ค่ะ อร่อยค่ะ พุ้นเด้ อันนึงน้อยๆ พุ้น
เป็น
ตัวนั้นมีบ่
โอ้ เป็นโต
เป็นโตบ่ มันบ่ทันได้เป็นหรอวะ
เป็นแล้ว
เป็นไป
เป็นรุ่น
ใส่เบิ่ง
นี่ดิ
แกะเบิ่ง แกะแล้วก็เอา โอ้ ตัวนี้ก็เป็นแล้ว เขาสิอยู่อั่นกับอันใบตองกล้วย เป็นกล้วยน้ำว้า ซะเบิ่งขี้ ขี้เต็มเลย นั่นนี่ นี่